Vtuber 2 ดิส part ที่ 1 พูดว่า part ที่ 1 ไว้ก่อนเผื่อมี part 2นะครับ รายการที่เราจะมานั่งดูshitpost ในกลุ่ม Discord Nongwan TV Official กันนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากเว้ย เป็นไลฟ์ที่ผมมาทดลองทำคอนเทนต์เฉยๆนะฮะ แอด ผมเห็นนะ แอดทำอะไรลงไป แอด แอด แอดส่งอะไรเข้าไป เปิดมาก็คอนเทนต์เลย โอ้โห กูเหลือจะเชื่อพวกเองจริงๆเลย เอย yo what the มึงว่าคลิปนี้มันจะบินไหมวะถ้าผมกดดู ฉันไม่เคยที่จะข้าม cutscene อีกเลย แต่ว่า ยักษ์ซ่าเหรอ ฮะ ฮะ ยังไงนะ ยังไงฟี่แบบตายไปเถอะแล้วเผลอกดปุ่มข้ามคลิปแม่งมาเป็นเกมรถแข่งเฉยเลย อีหยังวะเนี่ย อันนี้เป็นกบ อย่าบอกนะว่าหมูฮาฮาฮา
He's like a balloon right now.
ไม่ใช่วะ
Yes, I know, but have you not figured out that you've already been captured? Yeah?
แม่งเอ้ย มึงพอๆลิกโลเลยเว้ยหมูฮาฮาฮาอีกแล้วหมูฮาฮาฮา แคปชั่น มึงข้างหลังมีควัน เอ้าเชี่ยแล้วกูหันหลังทำไม เอ้า อันนี้ไม่มีแคปชั่น meme สไปเดอร์แมนอีกแล้วเหรอ ไหนดูสิมันไม่ได้มีแคปชั่นอะไรฮะ อ๋อ มันออกกำลังกายเหรอ ออกกำลังกายธรรมดา โอ้ยเหี้ยเอ้ยมันโดนไข่ใช่ไหมเมื่อกี้โดนไข่ใช่ไหม เรียบร้อยเต็มเต็มแต่กระแทกวิญญาณมันไม่ตายหรอกแต่เหมือนวิญญาณหลุดนะแม่งไงเหมือนจะตายให้ได้อะเมื่อกี้อะเหมือนจะตายให้ได้อะพูดอังกฤษในฟิปัน
We don't talk no more, never talking me, don't like always myself.
แคปชั่นมันบอกว่าโกฮังคุงก็ไม่เว้นหมายความว่าไง ไม่ต้อง reaction คลิปก็น่าจะรู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับผมเพราะฉะนั้น โอ้โหเดี๋ยวนะโทษนะอันนี้อะไรยอดเขาเอเวอเรสต์เหรอ โย โย ผมรู้นะเว้ยว่าเดี๋ยวนี้อ่ะมันก็มีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายเยอะแยะเว้ยแต่แบบไม่ใช่แบบนี้ดิคือมันก็มีหลายแบบแหละนี่ผมรู้นะเว้ยว่ามันเอาไว้ทำอะไรก็คือมันเอาไว้ออกพวก biceps อ่ะเนี่ย biceps มันก็คือแขนบนแบบเนี้ยผมเดาว่ามันน่าจะเป็นเอาไว้ออก biceps อะไรประมาณนี้แต่ ดัมเบลง่ายกว่าไหมจากใจคนออกกำลังกายมันก็ทำแม่งอยู่อะแต่มันก็ได้แหละมันก็ได้แหละ PB เหรอโอ้คิดถึงวันวานว่ะคือไม่เคยเล่นนะแต่ผมเคยมี ID ด้วยอันนี้เล่าให้ฟังนะเว้ย PB เนี่ยเป็นเกมที่เพื่อนผมมันชวนเล่นบ่อยมากพยายามป้ายให้ผมเล่นด้วยจนมันสมัคร ID ให้อะแต่ผมก็ไม่เล่นสักทีจนเพื่อนบอกว่าเออมึงไม่เล่นใช่ไหมงั้นกูขอ ID มึงแล้วกันเพราะว่า ID ที่มันไม่เล่นเนี่ยมีไอเทมอยู่ในนั้นผมก็เลยมึงเอาไปเถอะสรุปก็คือมี ID แต่ไม่เล่นครับผม
วันนี้คุณไปโหลดโปร PB อาวุโสโอเคจาก VR Lock มาหรือยังครับ เรามาดูกันครับว่าทำไมเกมเมอร์ทั่วประเทศถึงหันมาใช้โปรกันเยอะขนาดนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ
โอ้ เดี๋ยวนะ โทษนะ คือผมอะเคยเห็นแบบโปรที่แบบโปรไม่มี recoil ของ Epic อะไรอย่างงี้ โปร warp อะไรเงี้ย warp โปร spot ศัตรูอันนี้เข้าใจอันเนี้ยมันทุนแรงเว้ย แต่แบบโปรที่แบบเกิดมาแล้วตายแล้วได้ kill เนี่ย ถ้ามึงมีโปรขนาดนี้มึงเล่นทำไมวะ มันเป็นเกมยิงเว้ย พวกมึงจะลงโปรทำไมวะ แบบลงโปรให้แบบคน spawn มาแล้วตายแล้วมึงจะมาเล่นเกม shooting ทำไมวะ อย่างวะ อย่างวะมากเลยพวกเองเนี่ยคำเตือนเสียงไม่พึงประสงค์กรุณาเปิดในที่ปิดหมายความว่าไงวะ อย่าบอกนะว่าแม่งเป็นเสียงคลาง อะไรประมาณเนี้ย โอเค แคปชั่นมีอยู่อย่างเดียวคือ เดี๋ยวก่อน เกมอะไรวะ Hell Let Loose เหรอ เดี๋ยว เจอกันที่แนวหน้านะทหาร ทำไมเพลงนี้วะ ดูเหมือนว่าเขาคงไม่ไปถึง frontline แล้วล่ะครับผมวิ perfect cut ว่ะ อย่าบอกนะว่าแม่งหมูฮาฮาอีกแล้วฮะ แม่งหมูฮาฮาแน่เลยวะ ผมว่าผมเป็นคนที่เสพ meme เยอะมากเลยนะเว้ยทำไมผมเดา meme ไม่ออกวะรู้สึกแย่มากเลยแม่งเอ้ยหมากรุกเหรอ ฮะ แม่งเอ้ยปกติหมากรุกเนี่ยมันต้องกินทับพื้นที่ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมแม่งกลายเป็นลิกเหรอ กูเข้าใจความรู้สึกของพี่โป่งอ่ะทำไมเวลาเขาเจอ meme ลิกโลเขาถึงโกรธมากอะทำไมหัวของเขาหมุนแบบนั้น เฮ้ยไม่ยากผมก็ทำได้เดี๋ยวผมทำให้ดู ได้ไหมได้แหละผมจะหันหัวกลับไงวะ ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวอ่ะโถ่เอ้ยยากุซ่าเหรอ อ้าวไม่ใช่ นอนแผ่ร้องเอ๊ะเชี่ยอะไรเนี่ยหนังสวีเดนมันกากหนังสวีเดน โทษนะโทษนะเห็นตรงนู้นไหมอันนั้นคือบอลิวูดใช่ใช่มันคือหนังอินดี้แหละไปเล่นตรงนู้นนี่แหละวะอันนั้นปะไอตัวหูหมูในไอ ดาบพิฆาตอสูรน่ะโอ้โห และนี่คือฝีหน้าของคนที่ยังไม่รู้นะครับผมและนี่คือฝีหน้าของคนที่รู้ เรากำลังดูบ้านหรือต่อยมวยนะ หวังว่าสักวันป้าเขาจะจำได้แล้วเอาข้าวมันไก่มานะอุ้ยน้องอ้วนจัง That is the biggest cat I have ever seen.
There we go. Now we know.
โอเค โอเค มันคงจะเป็นแมวที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเจอมา และมันเคยเป็นแมวที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเจอมาเมื่อ10 ปีที่แล้วครับผมครับ สงครามสยองขวัญ วิ่งพี่ วิ่ง พี่ พี่วิ่ง วิ่งเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ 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 มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างเลยวะ มันต้องมี jump scare ใช่ไหมมันต้องมี jump scare ใช่ไหม Wait what เอ๊ะ หรือกูจำผิดปะกูจำได้ว่าตอนประมาณ10 ขวบเนี่ยกูเคยดูคลิปนี้แล้วมันแอะแล้วแบบหัวใจจะวายตาย มันโคตรน่ากลัวคลิปบ้านี่ โอ้โหนึกว่าจะหักมุมแบบปัดเข้าโกได้ไอ้เฮียนี่แม่ง โอเคไหนในคลิปก็ยังไม่ถึง 8 นาที งั้นเรามานั่งดู fan art รอให้มันครบ 8 นาทีกันดีกว่า เอาจริงมี fan art สวยๆเลยอันที่ผมยังไม่ได้เอาออกมาใช้ในตารางไลฟ์เลยนะเนี่ย อันนี้น่าจะเคยเอามาลงตารางไลฟ์แล้วแหละของคุณปารุนะครับผม งานดีเหมือนเดิมนะครับผมคนนี้ และของคุณปารุเนี่ยไม่ได้มีแค่อันเดียวนะ มีเวอร์ชั่นเป็นตัวผู้ชายเวอร์ชั่นใหม่ด้วย ถ้าจำไม่ผิดก็ยังมีเวอร์ชั่นตัวผู้หญิงที่วาดให้ด้วยนะ นี่น่ารัก แล้วมีเวอร์ชันคู่ด้วย เวอร์ชันคู่ถ้าจำไม่ผิดนะ เฮ้ยน่ารักอันเนี้ยเวอร์ชันคู่เลยเว้ย อีกอันนึงที่ผมชอบก็คือของคุณปายนี่แหละครับผมคุณปายเนี่ยงานดีมากแล้วเขาวาด fan art ให้ผมเยอะมากๆขอบคุณมากครับ อันนี้ตัวนี้สวยมากเลย อีกอันนึงที่ผมชอบก็คือของคุณด็อกเตอร์เกลือ นี่อันนี้เท่เหมือนปกนิตยสารเลยอะขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะขอบคุณทุก fan art จริงๆนะครับผมอันนี้ของคุณกิกกี้นะครับผมน่ารักน่ารักมากเลยน่ารักมากเลยฮะอันนี้ก็คือตัวอย่าง fan art คร่าวๆของผมนะครับสำหรับใครที่อยากส่ง fan art แบบนี้ก็สามารถส่งได้ผ่านทาง inbox แฟนเพจหรือจะส่งผ่านทาง Discord Official Nongwan TV ก็ได้นะครับทั้งลิงก์ Discord แล้วก็ลิงก์แฟนเพจนั้นอยู่ใน description ใต้คลิปนี้นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ bye